ถึงทั้งสี่คนจะชอบผมแล้วก็จริงอะ ม่านหมอกก็ดูเปิดใจแล้วด้วย
เอ้า ก็ถ้าม่านหมอกเปิดใจแล้วถ้าจบม่านหมอกได้ก็จะได้รู้สักทีไงว่าลูกสาวผมจะหายหรือเปล่า
ไม่อะ ยิ่งแม่หมอกเปิดใจอะ ผมยิ่งกลัว
เพราะอะไรอีกวะเนี่ยคุณฮะ
ผมกลัวจะทำให้ม่านหมอกเสียใจ ผมรู้สึกว่าผมไม่ดีพอให้ม่านหมอกมารัก
กลิ่นความหล่อมันฟุ้งเต็มห้องเลยวะเฮีย
คุณฉันให้10 นาทีนะเดี๋ยวเราต้องไปกันละ
อืม
อย่าเพิ่งรีบไปสิมัน เรามีอะไรให้ดูอะ
เขารู้ว่าเราชอบอะไรแพ้ทางคนแบบไหน เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นคนที่ใช่ที่สุดทำให้เราหลงภายในเวลาไม่กี่วันแล้วสุดท้ายเขาก็ทำให้เราตกเป็นเหยื่อ
ก็ส่งท้ายไงมันน่าเบื่อนะที่ต้องมาทำแบบเพื่อให้คุณพอใจอะมาตรฐานที่คุณสร้างไว้อะมันสูงเกินกว่าที่จะมีในชีวิตจริงนะ
เสียใจค่ะโกรธมากเสียใจมากอยากแก้แค้น เขารู้ว่าเราชอบอะไรแพ้ทางคนแบบไหน เหมือนเกิดมา ค่ะโกรธมากเสียใจมากอยากแก้แค้น
ทุกคนต้องการอะไรกัน ทำอย่างนี้เพื่ออะไร
ถ้ามันมีทางไหนที่ทำให้ลูกหายได้พ่อก็ต้องทำหรือเปล่าล่ะ
ด้วยการจ้างให้คนมาหลอกกันเนี่ยนะ
เขารู้ว่าเราชอบอะไรแพ้ทางคนแบบไหน เหมือนเกิดมาเป็นคนที่ใช่ที่สุดทำให้เราหลงภายในเวลาไม่กี่วันแล้วสุดท้ายเขาก็ทำให้เราตกเป็นเหยื่อ
ทำให้หลงภายในไม่กี่วันที่เจอกัน
น่าเบื่อนะที่ต้องมาทำแบบเพื่อให้คุณพอใจอะมาตรฐานที่คุณสร้างไว้อะ
ถึงได้ไม่กล้าตอบสินะ ว่าจริงใจหรือเปล่า สิ่งที่ม่านหมอกต้องการคือความจริงใจ แค่นั้นเลย นายจริงใจหรือเปล่าล่ะ งั้นฉันถามใหม่ คุณจะจริงใจกับเราทั้ง5 คนใช่ปะ
ที่เฮียผมอัปเดตว่าผมทำให้ลูกเฮียรักได้กี่คนแล้วอะ ทำไมผมถึงอ้ำอึ้ง เพราะผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วไง ว่าผมกำลังทำงานให้เฮียจริงๆหรือเปล่า ความรู้สึกของวันแรก กับความรู้สึกในวันนี้ไม่เหมือนกันแล้ว จนถึงวันนี้ ผมรู้สึกผมไม่ได้ทำงานให้เฮียอีกแล้ว แต่ผมทำเพื่อตัวเอง ทำความรู้จักกับทั้ง5บุคลิก ก็เพื่อตัวเอง ทำให้เธอทั้ง5คนมีความสุข ก็เพื่อตัวเอง ทำให้ทั้ง5คนรัก ก็เพื่อตัวเอง
แต่จะเรียกว่าปิดจ็อบ ก็คงไม่ได้หรอกนะ เพราะถ้าจะจบสมบูรณ์ คุณต้องทิ้งฉัน และรับค่าจ้าง แต่งานเนี้ย ฉันจะทิ้งคุณก่อนเอง พ่อคะ พนักงานใหม่ที่รับเข้ามาไม่ผ่านโปรนะคะ เชิญเก็บของออกจากออฟฟิศไปได้เลย